โอเคครับสวัสดีครับนานาสายตกทุกท่านฮะวันนี้ทะลุมาเกาะลอยเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปทัวร์กันที่เกาะสีชังนะฮะพาเข้าหมายจุดใหญ่ๆเลยนะฮะสวัสดีครับพี่นันเจอกันแต่เช้านะฮะ โอเคนะฮะนัดกับพี่นันมาวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่นักตกปลาเยอะมากนะฮะอยู่แถวๆเกาะลอยรอขึ้นเรือไปด้วยกันนะฮะเดี๋ยวไปดูกันบนเกาะว่าจะเป็นยังไงครับวันนี้ จะแห้วหรือว่าจะรอดครับไปดูกันครับ โอเคก่อนที่จะไปนะฮะอย่าลืมฝากกดติดตามช่องเลยนะครับจะได้เป็นกำลังใจกับผมหน่อยนะฮะอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องเมียด่ายังมาอยู่นะฮะเดี๋ยวถ้าข้ามไปถึงเกาะสีชังปุ๊บเนี่ย นานะท่านไหนที่ยังไม่ได้ดีลกับรถมอเตอร์ไซค์ไว้เดี๋ยวผม มีเบอร์ป้าพรอยู่ข้างล่างนะฮะป้าพรเกาะสีชังจะเป็นรถเช่ามอเตอร์ไซค์นะฮะ จริงๆแล้วปกติเราจะเช่ากันวันละ250เดี๋ยวโทรไปหาป้าพรป้าพรจัดให้วันละ200นะครับ เดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรไว้ไปนะครับ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine.
โอเคมาถึงเกาะแล้วนะฮะเดี๋ยว ไปหารถป้าพรโทรไว้แล้วเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวไปดูก่อนป้าพรลอยตรงไหนไม่รู้ รอ เราโทรนัดกันไว้แล้วล่ะนะฮะป้าแกน่าจะมารอแล้วล่ะ เจอละป้าพรนะฮะเราโทรมาเมื่อกี้ นัดป้าแกไว้ละนะฮะ มาถึงละ ป้าพรสวัสดีครับเดี๋ยวอย่าลืมนะครับถ้าเกิดมาที่นี่เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างให้นะฮะแล้วก็โทรหาป้านัดเอานะฮะโอเคยังไงก็ฝากไว้นะครับ มาถึงหมายแล้วนะฮะลมค่อนข้างที่จะเข้าฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวลองไปดูที่หมายก่อนถ้าเกิดลมแรงเดี๋ยวเราจะข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้องดูทิศทางลมด้วยถ้าลมเข้าหาตัวเนี่ยตียังไงก็ไม่ออกนะฮะ อ่ะโอเคไปดูกันครับ ป้าพรบอกว่า <laughs> มี FC ในคลิปหลายๆคนเข้ามาหาป้าพรนะครับมาเช่ารถ ดีแล้วแหละนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันจะเงียบๆนิดหนึ่ง แต่แถวการท่องเที่ยวบนเกาะก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับเพราะว่ายังมีปัญหาเรื่องโควิดอยู่นะฮะ จะได้อุดหนุนช่วยกันครับ ไปเดินกันต่อครับ สวัสดีครับนะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อ่ะเจอนะ มาตกที่เดียวกันด้วยนะฮะจะได้เป็นเพื่อนกันนะครับสำหรับวันนี้ดูก่อนว่าหมายนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าน้ำนี่ค่อนข้างจะแรงอยู่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวจะลองดูก่อนโอเคครับ โอเคนะครับวันนี้ของเล่น ใหม่นะฮะ เป็นตะกั่วอีกรุ่นหนึ่งคราวก่อนเราใช้รุ่นที่เป็นปลอกสวมหัว แต่ตอนนี้เราใช้รุ่นที่เป็น หนังยางรัดลองดูว่ามันจะแตกต่างกันยังไงบ้างนะฮะ แล้วก็ใช้กับโยเทพของเรา <laughs> เมียได้แล้ว พาเมียไปซื้อบนใหญ่เลยนะฮะยามากับชิคารี่วันนี้ลองดูนะฮะ ว่าตัวไหนจะทำงานดีกว่ากันนะครับ เวลาคล้องเสร็จก็จะเป็นอารมณ์นี้นะฮะ ปึ๊บ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะกระชับและแน่น ติดไปอันเดียวกันไปเลย ไปดูกันครับ ดูกันกับไม้แรก ปล่อยให้ลงสุดๆเลยนะฮะ น้ำแรงมากอ่ะ แต้มแรกมาแล้ว โหเจอนักเลงแว้นด้วยอ่ะ <laughs> แว้นมาเลย ไม่ผมจะเอาโยขึ้นแล้วนะมันตามมาคุบเอง โอเคนะครับแต้มแรกนะฮะ ไม้แรกกับ1แต้มนะฮะ น้ำแรงมากอ่ะ กระแทกกับผนังถ้ำดังโคมโคมเลย แรงจริงๆน้ำแรงอย่างนี้ต้องถ่วงตะกั่วนะฮะงั้นไม่ยอมลงพื้นเลยโย อือหือ โอ้ ตกใจหมดอะ ตามแล้วเปล่า
แล้วพักมันกัดผ้าไปโดนเหยื่อจี เสร็จเลย
ไปลองดู ปลาใหญ่ก็เพียบเหมือนกันเนาะวันนี้เนาะ น้ำอย่างนี้
ถ้าน้ำขึ้นสัก10 โมงจะดี
ครับ
วันนี้เรามาน้ำมันเต็มพอดีอะ
ใช่ ไอ้วันที่เราหยุดมันก็ ไม่พอดีนะ <laughs> หยุดแล้วต้องมาละ แรงใช้ได้เลยวันนี้ ใช้ได้นะ <laughs> โอเคต้องนับวันนี้ต้องนับ <laughs>
ตัวแรกประเดิมแล้วกัน
ย้ายหมายสักแป๊บนะนะโตยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ครับดีครับ
ทักทายนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับ
ครับผม
ขอย้ายหมายก่อน
วันนี้อาจจะเจอกันอีก
โอเคพาพี่นันย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะฮะเพราะว่าฝั่งเมื่อกี้ลมแรงมากไม่ไหวนะฮะต้องหลบลมมาทางนี้ก่อน ไปดูกันว่าทางนี้จะเป็นยังไงนะฮะ เพราะเมื่อกี้แรงมากขนาดถ่วงตะกั่วแล้วก็ยังไม่ยอมลง ทั้งคลื่นทั้งลมนะฮะ พอฝั่งนี้เงียบเลย ต้องหลบลมก่อน มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไซส์ยังไม่เห็นนะฮะ โอ้ ผิดคิวอีกแล้วโอ้ยปลาเก๋า เก๋ากัดเฉยเลย วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่หาตัวได้ยากมาก เดี๋ยวคิดว่าจะทำซาซิมิก่อนไอตัวที่ได้มาเมื่อเช้าเดี๋ยวทำซาซิมิกินที่นี่ระหว่างรอน้ำขึ้น แล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกที่ เขาขาด กับเจ้าคอกนะฮะเพราะว่าวันนี้ ทะลุเข้าถ้ำพัง ท่ายายทิมแหลมงู ฝั่งนี้รับลมเต็มๆเลยเดี๋ยวขอเบรกทานข้าวแป๊บหนึ่งซาซิมิก่อนนะฮะเดี๋ยวจะได้ทะลุกันไป แล้วก็รอวัดดวงกันตอนหัวน้ำขึ้นอีกรอบหนึ่ง อีกประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ เบรกกันก่อนนะครับเดี๋ยว พอดีได้มาเมื่อเช้านิดหนึ่งก็เลยทำซาซิมิก่อน พี่นันประเดิมพี่ จัด โอ้อาจจะไม่เยอะมากนะฮะพอ แค่ขัดไปก่อน ครับ น้ำจิ้มเตรียมมาจากบ้านเลย สดๆก็โอเคเนาะ ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวขอตัวนิดนึงก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปต่อกันอีกนิดนะฮะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่หาตัวยากมากนะฮะหลบลมเป็นว่าเล่นเลยวันนี้ไปมาแล้ว 4-5 หมายนะฮะที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่าจะ น่าจะมีตัวอยู่หลบลมดูนะครับ ลองดูกันครับจะได้ไม่เสียเวลาอีกสักพักน้ำจะขึ้นละดูบรรยากาศรอบๆก่อน นะท่านไหนที่เคยมาน่าจะจำได้นะฮะ ไปดูกันอีกยกหนึ่งครับ เขาบอกว่าไม้สุดท้ายนี่กัดจุ๊บเลย คุณพระคุณเจ้านี่มือปืนอย่างนั้นนะที่เนี่ย
ปล่อยปล่อยปล่อยเลย
ฮะ
ปล่อยไม่เนี้ย
เอาปล่อยดีกว่าเนาะตัวนี้โอเคตัวนี้ไม่เก็บนะครับเดี๋ยวผมปล่อยนะครับ โอเคเล็กเกินเนาะ ไปปล่อยไป ขยับมาข้างๆมาแอบขโมยดูหมึกของน้านันนะฮะ แอบจับดูกันไซส์สวยเลย โอ้โห ไซส์นี้ ใช้ได้เลยนะฮะ โอเคไปดูต่อไป โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะฮะอาจจะได้ไม่มากไม่มายนะฮะไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวค่อยมาแก้มือใหม่นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ